สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ น้ำตาลจะพาทุกคนนะคะ ไป หาลูกค้าที่ราชบุรีนะคะ กับมินินะคะแฮช5ประตูคูเปอร์นะคะ กับเครื่องยนต์ 1,500 นะคะ ระยะทางประมาณไปกลับประมาณ 160 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอดหรือไม่รอดเหนื่อยไหมอะไรยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ นะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ พักกินข้าวนะคะ เพราะทุกคนท้องร้องนะคะ แล้วก็ รถก็ติดด้วยนะคะ เพราะว่านี้เป็นวันธรรมดานะคะ แล้วก็เราออกมาช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวไปเติมพลังกันก่อนค่ะ นี่ผู้ร่วมเดินทางนะคะ ให้ดู นี่น้องเมย์นะคะกำลังจะถ่ายของตัวเองแล้วก็น้องเฟื่องนะคะกำลังหิวข้าว เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้หลังจากที่เรารับประทานอาหารอิ่มแล้วนะคะเราก็มีเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ถึงอีก2คนนะคะ ก็คือน้องเมย์กับน้องเฟื่องนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปราชบุรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถติดมากเลยทุกคนติดแบบมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะถึงกันกี่โมงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามพวกเรากันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ประมาณอีก1ชั่วโมงนะคะ จะถึง ราชบุรีกันนะคะ ตอนนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าปวดฉี่ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงที่ดำเนินสะดวกแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็ไปหาลูกค้ากันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ดำเนินสะดวกนะคะ มีกิจกรรมหรือมีร้านอาหารอะไรอร่อยน่าทานกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปตามกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็คือพวกเราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาหาข้าวทานนะคะ หิวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ไม้แก้วดำเนินสะดวกค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรออาหารกันอยู่นะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะพาไปชมบรรยากาศร้านนะคะ รอบๆนะคะ ร้านเขาก็จะเป็นแนวแบบเหมือน บรรยากาศแบบ เหมือนเรือนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเน้นแบบแนวไม้ๆนะคะ ร้านเขาก็จะอยู่แถวริมถนนนะคะ ใครแวะมาแถวดำเนินสะดวกนะคะ ก็แวะมาทานกันได้นะคะ ก็คือ มันจะมีร้านก็จะเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะจะเป็นส่วนร้านอาหารนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนั้นนะคะจะเป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่เขาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ กับข้าวมาแล้วนะคะนี่ ขอบคุณค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะแวะไปวัดบางกุ้งกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าวัดนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ จากอำเภอดำเนินสะดวกนะคะ นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะบรรยากาศวัดนะคะ นี่ ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นสระน้ำโบราณ 400 ปีนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเราน่าจะเป็นพระเจ้าตากสินนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปไหว้ เมื่อกี้นะคะ ก็ไปไหว้ขอพร เจ้าตากสินมานะคะ วัดก็ร่มรื่นนะคะ โชคดีมากวันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะแล้วก็ นี่นะคะ วัดนะคะ ม้าตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ กำแพงวัดนะคะ ก็จะมีแบบยาวทั้งเส้นเลยนะคะ ทางฝั่ง หน้าวัดนะคะ อากาศร่มรื่นดีจังอะ โชคดีมากที่แดดไม่ร้อน ใครมีโอกาสนะคะ ผ่านมาแถวนี้ก็ อยากให้แวะมากันนะคะ เพราะว่า เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าแบบขนลุกรู้สึกว่าแบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศวัดเขาจะแบบ รูปปั้นหรืออะไรเงี้ยจะพูดเหมือนแบบเมื่อก่อนอะที่แบบมีการแบบสู้รบต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือแบบเหมือนคนสมัยก่อนเขาน่าจะแบบ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบฝึกแบบฟันดาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝั่งตรงนี้ นะคะอันนี้ต้นไม้บังนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ ต่อยมวยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป ไหว้พระ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะข้างหน้า ไปดูกัน วัดนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ นะคะเขาก็จะมาไหว้ ขอพรนะคะ พระเจ้าตากสินกันนะคะ นี่ ที่น้ำตาลบอกว่าเขามาต่อยมวยกันตรงนั้นนะคะ หมายถึงว่าเป็นรูปปั้น ค่ะสำหรับทริปวันนี้นะคะที่มาราชบุรีนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็แวะวัดบางกุ้งนะคะ แล้วก็วันนี้คันที่เอามาจะเป็นตัว Hatch 5 ประตูคูเปอร์นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์1,500ค่ะ แล้วก็เข้ามาพร้อมกับแรงม้านะคะ 136 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรนะคะ top speed นะคะเขาทำได้สูงสุดนะคะ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นี่คันที่น้ำตาลเอามานะคะ จะเป็นสีเขียวคันนี้เลย นะคะ นะคะ โดยส่วนตัวน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมองว่าเครื่อง1,500ตอนแรก ก็ยังไม่เคยลองขับนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะอืดหรือเปล่ายังไงนะคะ แต่ว่าพอลองขับจริง ๆแล้วนะคะ เขาไม่ได้อืดอย่างที่คิดเลยนะคะกลับมีความรู้สึกว่าเขาขับแบบ คือขับได้แบบสบายๆขับได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะคะ ว่าขับแล้วมีความรู้สึกว่า นิ่มกว่าตัวเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีโหมดการขับขี่ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าแล้วเวลาเร่งแซงอะไรเงี้ยอืดไหมนะคะ ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของมินิอยู่นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวกลับขับรถกลับก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดละค่ะ